สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มา ชมพระปิดตากันบ้างนะครับ เป็นพระปิดตาปุ้มปุ้ยโรยเกศาฝังพลอยเสกของหลวงปู่ม่นวัดเนินตามากครับ พุทธคุณต้องบอกเลยว่าเยี่ยมยอดและมีประสบการณ์มากมาย ด้านโชคลาภครับ แล้วก็เมตตามหานิยม เจริญเรื่องของการค้าการขายอย่างมากครับ ประวัติของการจัดสร้างพระปิดตารุ่นนี้นะครับ พระปิดตาปุ้มปุ้ยเนี่ย สร้างปีพ.ศ. 2536 ครับ สร้างเนื้อผงเกสรเนี่ย 20,000 องค์ครับ เนื้อผงใบลาน 10,000 องค์ แล้วก็เนื้อผงธูปเนี่ย 10,000 องค์ หลวงปู่ม่นนะครับ ท่านสร้างพระปิดตาปุ้มปุ้ยเนี่ยแจกในงานวันเกิดของท่านนะครับ รวมถึงหาปัจจัยสำหรับสร้างศาลาบูรพาจารย์ครับ โดยมวลสารในการผสมเนี่ย พระปิดตาปุ้มปุ้ยครับ มีทั้งผงของหลวงปู่ม่นเองนะครับ รวบรวมและปลุกเสกเนี่ยนาน 3 ปีครับ มีผงรักแห้งอาจารย์ถมและอาจารย์สาครวัดหนองกับนำมาจากปากทะเลเพชรบุรีครับ เป็นแท่งรักแห้งและมอบให้เป็นส่วนผสม มีลูกอมผงพายกุมารนะครับ แตกชำรุของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เนี่ยนะครับ แล้วก็อาจารย์ประสิทธิ์อดีตเจ้าอาวาสเนี่ยวัดโพธิสัมพันธ์นะครับ พัทยามอบให้เป็นส่วนผสม แล้วก็มีผงปลุกเสกของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่มอบให้โดยคุณชินพรนะครับ แล้วก็มีผง รูปเหมือนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ เนื้อผงชำรุดเนี่ย นำมาบดเป็นส่วนผสมด้วยนะครับ แล้วก็มีผงธูปบูชารูปหล่อในวิหารหลวงพ่อโตวัดเนินตามากครับ ผงธูปบูชารูปหล่อหลวงพ่อสดวัดปากน้ำผงธูปบูชาหลวงพ่อโสธรวัดหลวงพ่อโสธรครับ ผงธูปวัดเซียนฮุดยี่นะครับ แล้วก็มีผงธูปบูชารูปหล่อในวิหารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับ เกสรดอกมะลิบูชาหลวงพ่อสดวัดปากน้ำหลวงพ่อโสธรพระพุทธสิหิงค์ชลบุรีครับ แล้วมีเกสรดอกมะลิบูชาวิหารสมเด็จโตวัดระฆังครับ แล้วก็ลูกอม รุ่นแรกของหลวงปู่ม่นวัดเนินตามาก ผงพระบรรจุกุแตกหัก วัดละหารไร่ครับ มาเป็นส่วนผสมแต่ละส่วนเนี่ยนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็น มวลสารที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็มีพุทธคุณสูงมาก พิธีปลุกเสกนะครับเสาห้ามหามงคลปี 2536 ครับ แต่ละองค์ของพระปิดตาปุ้มปุ้ยนะครับ ด้านหลังก็จะมีพลอยเสก ด้านหน้าก็จะมีการโรยเกศาของหลวงปู่ม่นด้วยนะครับ ถือว่าเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งครับ หลวงปู่ม่นนะครับ ท่านเป็นพระเกจิดังและเก่งมากๆอีกท่านหนึ่งของชลบุรีครับ สมัยก่อนเนี่ยท่านดังมาก เรื่องแก้คุณไสยไล่ผี ถ้าไปรักษาที่ไหนไม่หายครับ มาหาท่านแล้วหายทุกรายครับ ขนาดหลวงพ่อเอียดตอนท่านอายุมากๆนะครับมีคนมาให้ท่านเนี่ยไล่ผีให้ที่สิงในร่างของคนเนี่ยนะครับท่านยังแนะนำให้ไปหาหลวงปู่ม่นเลย หลวงปู่ม่นท่านเป็นพระที่มี เมตตาสูงมากครับขนาดชาวบ้านเนี่ย มาตามจับหมาที่ไปกัด เป็ดชาวบ้านนะครับแล้วหนีมาอยู่ข้างกุฏิของท่านเนี่ยจะเอาไปยิงทิ้งพอมาถึงเนี่ยขออนุญาตท่านเพื่อไปจับหมาตัวนั้นครับพร้อมกับเล่าเรื่องให้ท่านฟังท่านบอกว่าเดี๋ยวแล้วท่านก็เอาข้าวให้หมากินพอชาวบ้านเอาหมาออกไปพ้นเขตวัดเท่านั้นแหละครับเอาปืนยิงหมาตัวนั้นด้วยความโกรธแค้นเลยครับปรากฏว่า ยิงยังไงก็ยิงไม่ออกครับกระสุนด้านทุกนัด เลยต้องกลับมาขอขมาหลวงปู่ท่านครับแล้วก็ เลิกกันไป ไม่ยิงหมาแล้วนะครับแล้วก็ให้อภัยหมาตัวนั้นครับสำหรับวัตถุมงคลที่หลวงปู่ท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกเนี่ยมีประสบการณ์สูงทุกรุ่นครับไม่เว้นแต่ภาพถ่ายของหลวงปู่เองนะครับเคยมีคนเอาภาพของท่านเนี่ยไปผูกที่คอไก่ แล้วลองยิงห่างแค่2 ฟุตครับยังยิงไม่โดน ยิงยังไงก็ไม่โดนครับเพราะฉะนั้นเนี่ย วัตถุมงคลนะครับของหลวงปู่ม่นเนี่ยถือว่าศักดิ์สิทธิ์และมีพุทธคุณสูงมากไม่แม้แต่ด้านของเรียกว่า ปลอดภัยแคล้วคลาดคงกระพันนะครับด้านการค้าการขายด้านเรื่องของเมตตามหานิยมเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลยครับ แล้วก็หลวงปู่ม่นต้องบอกเลยนะครับว่า วัตถุมงคลของท่านเนี่ยสำหรับที่หลวงปู่ม่นปลูกเสก มีได้รับความนิยมอย่างมากก็คือเหรียญรูปเหมือนรุ่นแรกปี 2517 ครับออกที่วัดเนินตามากครับเป็นเหรียญรูปเหมือนครึ่งองค์ในอริยาบถหันข้างมีความสวยงามแบบเก่าๆเดิมๆนะครับเหรียญรุ่นนี้เนี่ยราคาสูงมาก เนื่องจากมีประสบการณ์จากผู้ที่บูชานะครับและเป็นที่นิยมและมีอานุภาพหลากหลายประการทั้งแคล้วคลาดปลอดภัยป้องกันตนจากสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายครับเป็นเมตตามหานิยมอีกด้วยเนื่องจากหลวงปู่ม่นนะครับท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้เรืองเวทเก่งกาจในวิชาอาคมทำให้เป็นที่พึ่งทางจิตใจของญาติโยมในพื้นที่และนอกพื้นที่ครับด้วยบารมีและการปลุกเสกอย่างเข้มขลังทำให้เหรียญรุ่นนี้นะครับเกิดประสบการณ์และนิยมบูชากันจนถึงทุกวันนี้ครับ และอีกหนึ่งเหรียญยอดนิยมก็คือเหรียญรุ่นเจริญพรของหลวงปู่ครับสร้างในวาระที่หลวงปู่เนี่ยมีอายุ7รอบครับเป็นเหรียญที่ออกแบบได้อย่างสวยงามแต่สวยแบบเดิมๆด้านหน้าเนี่ยเหรียญเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ม่นนะครับเต็มองค์ในอิริยาบถนั่งขัดสมาธิครับส่วนด้านหลังเนี่ยสลักคำว่าที่ระลึกอายุ7รอบ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ปัจจุบันถือว่าเป็นเหรียญที่หายากมากครับ และเป็นที่หวงแหนของคนที่มีบูชาอยู่ ซึ่งเป็นที่นิยมของนายทหารชั้นผู้ใหญ่ครับ และข้าราชการเนื่องจากว่าเหรียญรุ่นเจริญพรนั้นนะครับ มีประสบการณ์มากมายครับ ด้านความเจริญก้าวหน้าในทุกๆด้าน เป็นเมตตามหานิยมก็ดีมากครับ นอกจากนี้ยังมีเหรียญรุ่นอื่นๆที่ผู้ศรัทธานิยมบูชาอย่างเช่นเหรียญหลวงปู่ม่นรุ่นเจริญสุขปี 33 เหรียญรุ่นเมตตาปี 37 เหรียญรุ่นไตรมาสปี 37 เป็นต้นนะครับ เนื่องจากว่าพระเครื่องไม่ว่ารุ่นไหนก็ตามของหลวงปู่ม่นเนี่ย มักจะมีอานุภาพมากนะครับ ใครที่บูชาจะเกิดความร่มเย็นเป็นสุขและมีประสบการณ์นะครับ ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็จะแคล้วคลาดปลอดภัย จะทำการอะไรก็อธิษฐานบอกหลวงปู่นะครับ หลวงปู่ท่านก็จะช่วยให้ผ่านพ้นไปได้ ไม่ว่าจะค้าขายก็สามารถที่จะนำวัตถุมงคลของหลวงปู่เนี่ยมาทำน้ำมนต์นะครับพรมไปที่ การค้าการขายตรงนั้นนะครับ ไม่ว่าสิ่งของไหนก็ตามนะครับ หรือว่าจะบูชาติดตัวบูชาที่บ้านก็ล้วนแล้วแต่เป็นสิริมงคลครับ อย่างน้อยก็ลองดูนะครับ บูชาวัตถุมงคลของหลวงปู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามทันหลวงปู่เนี่ยนะครับ มีพุทธคุณทั้งนั้นครับ เพราะหลวงปู่เนี่ยท่านตั้งใจที่จะปลูกเสกแล้วก็ตั้งใจที่จะ ไว้ให้กับลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยได้นำไปบูชานะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลอย่างมากมายครับ ต้องขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เป็นเจ้าของรูปด้วยนะครับ ผมก็ขออนุญาตนำรูปแล้วก็นำข้อมูลดีๆนะครับ ความรู้ของทุกๆคนเนี่ยที่มีการแชร์ไว้เนี่ยมาพูดคุยกับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่มีความสนใจในเรื่องของ พระเครื่องวัตถุมงคลนะครับ เผื่อว่าที่บ้านมีไว้แล้วนะครับ หรือว่าไปพบเจอเนี่ยสามารถเช่าหาได้เลยครับ ถึงแม้ว่า ราคาจะยังไม่สูงนะครับ แต่ต้องบอกว่าพุทธคุณนี่ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับ แล้วก็ เราสามารถที่จะ จับต้องได้ จริงๆแล้วการเขาเรียกว่าบูชาพระเครื่องเนี่ยนะครับ จริงมันก็มีหลายคนครับ บางคนก็เล่นในเรื่องของ เช่าหาบูชากันในราคาที่สูงนะครับ หรือว่าสามารถที่จะ ให้คนบูชาต่อได้ บางคนก็อยากได้ไว้บูชาพุทธคุณนะครับ เผื่อว่าด้วยความเป็นคนพุทธครับ การบูชาพุทธคุณไม่ว่าจะไปไหนมาไหนก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัย หรือว่าจะทำการค้า หรือว่าจะให้ผู้ใหญ่ เมตตาเรานะครับ หรือว่าจะ ทำการใดๆก็ตาม เราก็จะนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน แม้กระทั่งการที่จะสอบเข้าเรียน อยากให้ลูกสอบได้อะไรแบบนี้ครับ เราก็จะนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในประเทศไทยนะครับ หรือครูบาอาจารย์ที่เรานับถือ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง วัตถุมงคลนะครับ ที่เกจิอาจารย์ท่านได้มีการจัดสร้างเอาไว้ให้กับทุกๆคนเนี่ยได้บูชา ราคาไม่สูงแต่พุทธคุณนี่ต้องบอกเลยว่าสามารถที่จะปกป้องคุ้มครองนะครับ หรือว่า ส่งผลให้เราเนี่ยจะทำการสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จครับ แล้ว หลวงปู่ม่นเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงมากๆครับแต่ว่าวัตถุมงคลเนี่ยอาจจะ ไม่ถึงกับว่าโดดเด่นมากแต่ว่าหลายๆคนบูชาติดตัวแล้วเนี่ยก็พบแต่สิ่งดี เพราะฉะนั้นทุกคน ถ้าต้องการหาวัตถุมงคลที่มีพุทธคุณสูงนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลนะครับที่สามารถที่จะบูชาสำหรับตัวเรานะครับคนในครอบครัวหรือว่าลูกๆหลานๆของเราบูชาพุทธคุณให้ปกปักรักษาคุ้มครองได้ครับ แล้วมวลสารต่างๆนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นมวลสารที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆครับแล้วก็มีทั้งผงพายกุมารที่แตกชำรุดนะครับต่างๆของหลวงปู่ทิมมาเป็นส่วนผสมด้วยนะครับ ผงต่างๆของหลวงปู่ทิมนะครับผงลูกอมผงพายกุมารเนี่ยก็หายากแล้วนะครับปัจจุบันแล้วยังมีผง บรรจุกุต่างๆและแถมหลวงปู่เนี่ยยังมีการปลุกเสกให้นานถึง3ปีครับแล้วก็นำเกสรดอกไม้ต่างๆที่บูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับมาบดผสมในการจัดสร้างครั้งนี้ด้วยถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลพระปิดตาที่น่าจับต้องและน่าสนใจมากครับพระปิดตานี่ สำหรับผมนี่ถือว่าเด่นในเรื่องของโชคลาภเด่นในเรื่องของ เมตตามหานิยมนะครับอย่างพระปิดตาของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีครับเป็นไงครับปลดหนี้และแถมยังเป็นที่ต้องการของลูกศิษย์ลูกหาหลายๆท่านนะครับอยากได้ไว้บูชา ยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ติดตามไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ